สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล นะจ๊ะ อันนี้ก็มีแรงแล้วเนาะนะคะ เราต้องลุกขึ้นนะ เอฟ ซี เนาะนะคะ ตอนนี้ก็ยังอาจจะทำคลิปแถวบ้านก่อนนะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจพี่นัทด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะ ก็เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ไปโรงพยาบาลมาอีกรอบหนึ่งนะคะ กลับมา เมื่อเช้านี้เนาะนะคะ กลับมาเมื่อเช้านี้นี่เกี่ยว นะ คนเราห้ามกันไม่ได้หรอกค่ะ เรื่องการเจ็บป่วยเนาะ นะ ห้าม ห้ามกันไม่ได้เลย เรื่องการเจ็บป่วย เรื่องไม่สบาย เรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าคิดถึงทุกคน จะพยายามนะ ทำคลิปแถวบ้านก่อนเนาะ ยังไปไหนไม่ไหว นะคะ ก็ ถามว่าหนักไหมหนัก รอบนี้เป็นหนักนะ เอฟ ซี เป็นหนัก แล้วก็ทำไมไม่ถ่ายคลิป ตอนไปหาหมอ หรือไม่ถ่ายคลิป ไปหาหมอหรือเปล่า เออ หลายๆคำถามที่พี่อยากรู้เนาะ ไปหาหมอค่ะนะคะ ไปหาหมอ น้ำตาลขึ้นสูงเกือบสี่ร้อยนะคะ ช็อกค่ะนะคะ เกือบช็อก ไม่ช็อกค่ะ เกือบช็อก แล้วก็ร่างกายมันไม่ได้ คือมันเกิดจากการที่เรานะ เอฟ ซี เราหักโหมกับการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ความเครียดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามา ไม่มีใครรู้แล้วค่ะ พี่นัทกำลังเจอกับปัญหาใหญ่หลวง ใหญ่มาก ใหญ่จน ช็อกค่ะ รับไม่ได้ นะ รับไม่ได้ แล้วก็ ทำใจไม่ได้ นั่นแหละเขาเรียกว่า พี่นัทยังปลงไม่เป็น นะ เรายังปลงไม่เป็นนะ เอฟ ซี หนูยังปลงไม่เป็น นะ ยังปลงไม่เป็น ยังเครียด ยังวิกต วิ วิกลจริต วิตกจริต และร่างส่งผลให้ร่างกายตัวเองเป็นแบบนี้ แต่ไม่ว่า วันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น อะไรมันจะเกิดขึ้น พี่นัทกับพี่เพชรก็ขอสู้เนาะนะคะ ขอสู้ แล้วก็ขอทำให้มันดีที่สุด หาเงินนะคะ ตอนนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ดูคลิปนะคะ ดูไลฟ์ ดูคลิปให้พี่นัทหน่อย เดี๋ยวไม่แน่ เย็นนี้อาจจะไลฟ์ ถ้าไหวก็จะลุกขึ้นนั่งไลฟ์นะ เอฟ ซี เนาะ ก็ ไม่อยากให้ทุกคนเห็นน่ะนะคะ เอฟ ซี ไม่อยากให้ทุกคนเห็น สภาพที่ มีแต่ สายอะไรก็ไม่รู้เนาะนะคะ เอฟ ซี ตัวเองยังรับตัวเองไม่ได้เลยนะคะ ไอ้ที่เห็นเนี่ย พี่เพชรถ่ายเนี่ย คือกลับมาอยู่บ้านแล้ว ไม่ได้เป็นไรแล้ว แต่ตอนอยู่โรงพยาบาล เอฟ ซี อย่า ก็ไม่อยากให้ใครเห็นสภาพอย่างนั้น ก็ เลยไม่ถ่ายนะคะ แล้วอีกอย่างในโรงพยาบาลเขาห้ามถ่าย แล้วพี่เพชรก็ ต้องนั่งนอนอยู่ในรถจนพี่เพชรปวดหลังนะ จนพี่เพชรปวดหลังเขาไม่ให้เข้าไปนะนอนเฝ้านะ พี่เพชรก็ขับรถกลับบ้านไม่ได้ นะ ก็ มันต้องนอนอยู่ในรถ แกก็เลยปวดหลังนะ แต่เมื่อวานนี้แกก็ช่วย จับพี่นัทยกขึ้น คือผิดท่า เนาะ น้ำหนักตัวพี่นัทมันก็เยอะ แกก็ตัวผอม นะคะ มันก็เลย แกก็มีอาการปวดหลัง นะคะ ก็แค่ปวดหลัง เดี๋ยวแกก็หายทายาแล้วเนาะ ไม่หายก็ ค่ะ งั้นเพราะ เพราะฉะนั้นค่ะ คนเราอย่าประมาท ในการใช้ชีวิตนะ เอฟ ซี ไม่มีโรคนะ เป็นลาภอันประเสริฐนะคะ เอฟ ซี เนาะ ไม่ เดือนนี้นะ เอฟ ซี รายได้พี่นัทก็น้อยลงนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ฝาก เอฟ ซี ทุกคนดูคลิป มัวแต่ไปทำเรื่องไร้สาระ มัวแต่ไปคิดเรื่องไร้สาระอยู่ ต่อไปนี้ค่ะ ทุกอย่างนะคะ มันจะรอด มันจะปลอดภัยได้ไหม ขึ้นอยู่กับน้ำใจของ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ที่จะช่วยดูคลิปให้พี่นัท ฝากเป็นกำลังใจด้วย หนูบอกเลยว่า ศึกครั้งนี้ที่หนูเจอ มันใหญ่ที่สุดในชีวิตเราสองคนแล้ว มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเรา มันก็เกิดขึ้นแล้ว นะคะ มันไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีอะไรนะ มันก็มี นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าประมาทกับชีวิต อย่า อย่า อย่าได้เชื่อใจคำพูดใคร แค่นั้นเองนะคะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น เราจะมีสติให้มากกว่านี้นะ เอฟ ซี การที่หนูไม่มีสติเนี่ยแหละ ทำให้หนูไม่สบาย ทำให้หนูเครียด ทำให้น้ำตาลขึ้น เราต้องมีสติ ถ้าเราอยากมีชีวิตอยู่ต่อ เราต้องมีสติ ที่การดำเนินชีวิตต่อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปให้พี่นัท นะคะ ถึงจะเป็นคลิปเดียวก็ได้เยอะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวหนูก็จะทำคลิปอยู่ในบ้านเนี่ยแหละ ถ้าไลฟ์สดไหว ที่ไม่ไลฟ์สดคือหนูนั่ง นั่งนี่หนูต้องเอามือยันพื้น ยันทะพื้นไว้นะ หนูจะหัวทิ่มนะ หนูจะหัวทิ่มลงนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ ขอเวลาอีกสักวันสองวันเนาะ ก็จะถ่ายคลิป ห้านาที สิบนาทีนะคะ วันละ สามสี่ คลิปจะพยายามทำนะคะ เอฟ ซี เนาะ จะพยายามทำ หนักใจมาก เหนื่อยใจมาก มันมีเวลาอีกไม่นานแล้ว เอฟ ซี เราต้องทำให้ได้ดีที่สุด การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ หนูบอกเลยว่า หนูช็อก แต่พี่อะรู้เลยว่ามันเรื่องอะไร แต่มันหนักหนาสาหัสสำหรับหนูมาก สองคนอย่างมาก แล้วก็อีกอย่างนะคะ ฝากซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ของลีอาด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะ เป็นค่าดำรงชีพให้พี่นัท ขอบคุณพี่สุด้วยนะคะ ที่ดูแลพี่นัทกับพี่เพชรเนาะนะคะ ขอบคุณพี่มะละกอ ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์พี่นัท ถ้าใครไม่ได้เอ่ยชื่อไป พี่นัทก็ขออภัยด้วยเด้อนะคะ แต่ครั้งนี้ขอให้ เอฟ ซี เป็นกำลังใจและสู้ไปพร้อมกับหนูนะคะ มัน มันพูดไม่ได้นะ เอฟ ซี พูดไม่ได้ มันจุกที่อก มันเหนื่อยนะคะ เหนื่อย เหนื่อยจนตัวเองไม่อยากคิดอะไรแล้วอะ อะไรมันจะเกิดมันก็เกิดนะคะ ก็ต้องหาทางแก้ไขกันไป ค่อยๆหาทางแก้ไขไปทีละสเต็ป สเต็ป สเต็ป นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อนะคะ เดี๋ยวพี่นัทจะหา เดี๋ยวพี่นัทจะหาคลิปแถวบ้านให้ดูเด้อ ขอบคุณพี่ๆทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้พี่นัทนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับเนาะ สู้ต่อไปจ้ะ